เต็มตีนเปรี้ยงครับโอ้โห Boxing Day ครับผ่านมาวันที่2นั่นแหละ จับทางแป๊บเดียวครับเอาแล้วครับเมื่อคืนเนี่ยมาแบบเต็มอัลบั้มทุกคนครับหวานเจี๊ยบสดชื่นยันเช้าเลยครับเมื่อวานเนี่ยผมขอยินดีด้วยนะครับกับแนวทางที่ผมวางไว้ให้ทุกตัวเลยครับ8สนามเนี่ยตัวเน้นจัดหนักก็มีพวกอาร์เซนอลครับอตาลันต้าครับและก็ทางด้านของเรอัลมาดริดครับ3ตัวเน้นจัดหนักรวมเป็นอัลบั้มหนึ่งเนี่ยก็หนักแล้วทุกคนแยกนี้นี่ทุกตัวเนี่ยที่ผมเลี้ยงไว้ให้เนี่ย มาเกือบทั้งหมดเลย8สนามหลุดหนึ่ง ทำไมจะไม่จุกไม่ฟินครับก็ยินดีด้วยครับกับพี่ทุกท่านที่ตามมาครับผลงานโดยรวมเนี่ยจึงเป็นแบบนี้ครับนี่ฮะ อย่างที่บอกไปว่าหลุดคู่หนึ่งครับนั่นคือหลุดคู่ลิเวอร์พูลผมเองเนาะ โอ้เสียใจยังเลยครับแล้วก็นี่ฮะตัวนี้จะหนักรอบเช้าด้วยสดชื่นไปเนี่ยครับยินดีด้วยครับกับพี่ทุกท่านที่ตามมาทางที่ผมไว้มาทุกตัวเลยแล้วกันนะครับ แล้วสำหรับเจ้าสำรองหน้านี้เนี่ยเต้นบอลทูเดย์ไลน์นี่ครับก็เมื่อคืนเนี่ยตัวนี้จะหนักหน้าช่องก็ถูกวันนี้เนี่ยตัวนี้จะหนักที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ วันนี้ผมไม่ได้มาอวยเขาและผมก็ไม่ได้ชอบเขาตั้งแต่แรกด้วยเผลอๆว่าเกลียดด้วย <laughs> แต่ในการที่มันคือบอลกระแสครับ และก็บอลนักลงทุนด้วยซึ่งผมขอโทษจริงๆครับที่ผมบอกเกลียดเนี่ยคือมันแบบว่าเป็นแบบว่า เล็กๆน้อยๆเกลียดเล็กๆน้อยๆในการหยอกกันเฉยๆนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมให้แมนยูทุกคนครับ อยู่แมนยูเนี่ย ต้องบอกว่ามีโอกาสลุ้นลูกสองมากกว่าอยู่เวสต์แฮมที่แพ้ไปแล้วครับ พูดอย่างนี้ได้ไหม ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะพูดอย่างนี้ชัดเจนเลยครับอยู่แมนยูวันนี้เนี่ย ลุ้นแมนสองครับ ดีกว่าอยู่เวสต์แฮมที่แพ้ไปแล้วครับ อ่ะวันนี้ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับไปเราไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับตอนตี 3ตรงครับอยู่ที่คู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับที่9ของตารางครับวันนี้เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับรับการมีด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับที่18ของตารางนั่นเองครับ ทางฝั่งแมนยูเนี่ยล่าสุดครับ พวกเขาเนี่ยทำลายสถิติไร้พ่ายในบ้านยาวนานที่สุดในพรีเมียร์ลีกเลยนะของพาเลซลงได้ครับทั้งนั้นที่โดนออกนำก่อน 1-0 แท้ๆครับแต่จบ 90 นาทีเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายพลิกแซง 2-1 ทุกคนครับ ซึ่งผมมองว่ามันน่าจะเรียกความมั่นใจครับจากเกมที่แพ้เอเวอร์ตันมา 0-1 อะเนาะคาบ้านตัวเองแบบว่า ยิงไม่ได้เองอะเนาะวันนี้ได้ความมั่นใจครับโมเมนตัมกลับคืนมาแบบก้อนใหญ่ๆเลยครับสำหรับแมนยูครับกลับมาเล่นในบ้านในโอลด์แทรฟฟอร์ดเกมนี้เนี่ยความมั่นใจแน่นอนครับอย่างที่บอกไปมาเต็มครับแม้ว่าเกมล่าสุดเนี่ยจะพลาดหลุดแพ้เอเวอร์ตัน 0-1 ก็ตามนะครับแต่ถ้าเทียบจากภาพรวมเนี่ยแล้วผลงานฟอร์มในบ้านของแมนยูซีซั่นนี้เนี่ย ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยทำได้ดีขึ้นครับอย่างเห็นได้ชัดเลยครับซึ่งย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อ4เกมที่ผ่านมาก่อนเกมเอเวอร์ตันเลยครับเนาะ เป็นการชนะรวดทั้ง4เกมครับแถมมีค่าเฉลี่ยเนี่ยในการผลิตสกอร์เนี่ยที่สูงมากๆเลยครับแมนยูเนี่ย มีค่าเฉลี่ยในการผลิตสกอร์เนี่ยต่อเกมในบ้านของเขาเนี่ยการันตีที่2ประตูลูก3นะ สวยนะครับ สวยนะครับแค่มา drop กับเกมที่เอเวอร์ตันเองครับช่วงที่ผ่านมา4เกมเนี่ยยิงต่ำคือ2ประตูในบ้านตัวเองและแมนยูเนี่ยเสียประตูทุกเกมครับแต่การลงเล่นในบ้านเหมือนกันซึ่งจะมองมุมบนก็เป็นไปได้ถูกไหมครับวันนี้เนาะ และบอกไว้อีกอย่างหนึงครับอันนี้เป็นวิธีคิดของผมเองครับทุกคนครับ ผมเนี่ยดูจากสถิติครับแล้วก็วิธีคิดเนี่ยอาจจะแตกต่างกับคนอื่นนิดหน่อยครับซึ่งผมสังเกตว่าจากกำแพงที่เปิดออกมาในเกมนี้เนี่ย ที่มันสูงมากถึงหนึ่งลูกปอทุกคน ทุกคนเชื่อไหมครับว่ากำแพงที่เปิดออกมาสูงแบบนี้ ผมมองว่าดีแล้วนะ คิดเหมือนกันไหม ยิ่งสูงยิ่งหนาวเนี่ยผมมองว่าดีแล้วเนี่ย ซึ่งเมื่อถ้านับย้อนกลับลงไปนี่ครับในลีกปกติ ที่เขาเล่นกันเนี่ยเอาแค่ปี 2021 ก็พอนะครับ เวลาแมนยูเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเวสต์แฮมเนี่ย เปิด rate ประมาณ 0.75 ลูกหนึ่งลูกปอ 1.5 พี่เชื่อไหมครับ ว่าแมนยูเนี่ยเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดชนะเวสต์แฮมได้ทุกเกมอย่างน้อย1ประตูครับ การันตีชนะแน่นอนครับแต่ถ้ามีการปรับลงมามากกว่านี้ ตั้งแต่ควบลงมาเป็นครึ่ง เป็นปอเป็นเสมอเนี่ย พี่เตรียมตัวแพ้ปิดประตูแพ้ไปเลยครับ ซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยมีทีเด็ดกับการเจอแมนยูเยอะมากๆนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยพวกเขาก็ขาดปาเกต้าจากการไปโวยวายกรรมการกับเกมลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ ขาดแนวรุกตัวสำคัญไปเนี่ยผมว่ามิติเกมของเวสต์แฮมที่มันตื้ออยู่แล้วอะยิ่งผลงานในเกมเยือนที่มันตื้ออีกเข้าไปใหญ่อะ4เกมที่ผ่านมาเวสต์แฮมติดเสมอกับแพ้ซะส่วนใหญ่ วันนี้เจอแมนยูที่มีผลงานที่ดีในบ้านและอย่างเนี่ยได้โมเมนตัมจากเกมที่แล้วอย่างพาเลซด้วย ซึ่งทีมผมเนี่ยชนะไม่ได้เลยครับแมนยูชนะได้ก็เลยคิดว่าวันนี้กับเกมในบ้านของตัวเองเนี่ยกลับเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเรียกความมั่นใจ2เท่า แล้วก็ได้ความมั่นใจมาเต็มแบบว่าเต็มปอดเลยก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่แมนยูครับ จะเปิดบ้านพิชิตเวสต์แฮมด้วยสกอร์ที่ขาดมากกว่า1ลูกขึ้นไปทุกคนครับได้ลูก2เลยครับลูกปอผมเนี่ยผมมองว่าเขามีเหตุผลนะฮะเนาะซึ่งที่ผ่านมาผมก็เทียบสถิติให้ดูเลยใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยอาจจะมองต่างคนอื่นนิดนึง ด้วยแง่สถิติเพราะผมเป็นคนละเอียดนิดนึงครับก็เลยมองว่าเฮ้ย ย้อนกลับไปทุกปีมันจะเสียเวลาหน่อยเสียเวลาเยอะเลยแหละไม่หน่อยหรอกแต่ว่ามันได้ข้อมูลที่มันชัดเจนแล้วก็ได้ข้อมูลที่มัน เป็นเอกฉันท์เลยครับว่าวันนี้เนี่ย ควรจะต่อแมนยูจริงๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมพูดตรงๆจากใจเลยครับต่อแมนยูเนี่ย ได้ลุ้นลูก2ครับดีกว่าอยู่เวสต์แฮมที่แพ้ไปแล้วอ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยแมนยูทั้งใจครับชอบต่อมาท่านสวัสดีครับ